ป้าสุจะให้ดูเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้นี่มีดอกอยู่สองแบบนะ ดอกใหญ่จะมีอยู่สิบหกดอกนะคะ แล้วก็ดอกเล็กอีกแปดดอก ต่อกันในผังแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อคอขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ดอกใหญ่คือดอกนี้นะคะเนี่ย แบบนี้เนี่ยป้าสุเคยถักให้แล้วนะ ในเสื้อตัวสีขาวๆที่บอกว่าใส่สงกรานต์กันน่ะนะคะ แล้วก็ดอกเล็ก ดอกเล็กคืออันนี้ อันนี้ยังไม่มีดอกให้ดูนะ ยังไม่มีการถักให้ดู เดี๋ยวป้าสุจะถักดอกเล็กให้ดูนะ แล้วก็เราก็ไปต่อกันแบบนี้นะคะ นะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออ่าหน้าหลังก็สองดอก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหก ดอก อันนี้ก็สอง สี่ หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด แบบนี้นะคะ อ่า ต่อก็ตรงนี้ต่อกันสองขยัก อันนี้หนึ่งขยัก เป็นตรงนี้สี่ นี่สอง นี่สอง เพราะว่าดอกเขาจะมีสิบสองกลีบนะคะ แล้วตรงนี้อีกสี่ก็ต่อเป็นด้านบนนะ ถักขึ้นไปแล้วก็ต่อเป็นคอเสื้อ แล้วก็มีริ้วนิดๆเนี่ยเพื่อความสวยงาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อแขนขึ้นไปตามความยาวที่เราเคยคุยกันนะคะ ว่าบ่าลงมาจนถึงอกตรงนี้เนี่ย ตรง ตรงจุดตรงคอตรงเนี้ยเนี่ยจะประมาณไม่เกินสิบสามอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่เกินสิบสามเซนไม่งั้นก็จะลึกเกินนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อตัวสั้นนะคะ เอวลอยนะ ใส่แบบโปร่งๆสวยๆใส่คลุมข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือไอเดียค่ะ